แผ่นดินหยุดไหว แต่ทำไมหัวใจยังไม่หยุดกลัว สวัสดีครับ หมอจอมจาก Joy of Minds Clinic นะครับ พวกเราชาวกรุงเทพเพิ่งจะเจอกับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว บางคนวิ่งไม่ไหวเพราะหัวใจมันวิ่งนำไปก่อนแล้วนะครับ ใครที่ปลอดภัยทั้งคนและคอนโดก็ดีใจด้วยนะครับ แต่สำหรับบางคนนะครับ เรื่องมันไม่ได้จบแค่หลังแผ่นดินไหวนะครับ แต่มันยังเหลือแรงสะเทือนทางใจที่ยังไม่หายไปไหนนะครับ ผลกระทบทางร่างกายและจิตใจที่เกิดขึ้นหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวมีอะไรบ้าง ลองมาฟังกันดูนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ อาการที่เรียกว่าเมาแผ่นดินไหวครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียก earthquake drunk นะครับ หรือว่า earthquake sickness นะครับ หลังจากแผ่นดินหยุดไหวนะครับ แต่ว่าบางครั้งความรู้สึกสั่นๆเนี่ยมันยังไม่หายไปนะครับ เราจะรู้สึกเหมือนกับว่าพื้นใต้เท้าของเราเนี่ยยังโยกอยู่เป็นระยะระยะ บางคนเนี่ยต้องลองเอาพวงกุญแจมาห้อยดูนะครับว่ามันยังสั่นจริง ๆ หรือเป็นแค่ความรู้สึกของเรานะครับ อาการนี้เป็นภาวะที่เกิดขึ้นหลังจากแผ่นดินไหวแม้ว่าแรงสั่นสะเทือนมันจะหยุดไปแล้ว แต่ว่าสมองของเรานะครับยังคงรู้สึกเหมือนกับว่ามันยังสั่นอยู่ อาการที่พบได้บ่อยๆนะครับ เช่น รู้สึกเหมือนพื้นยังโยกหรือเคลื่อนไหวนะครับ เวียนหัวมึนงง คล้ายๆ กับคนเมาเรือนะครับ เสียการทรงตัว หรือรู้สึกว่าตัวเองโคลงเคลง รู้สึกไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแค่ความรู้สึกหรือแผ่นดินไหวจริงๆนะครับ สมองของเรานะครับมันจะมีระบบประสาทที่ทำงานร่วมกันระหว่างหูชั้นในที่ควบคุมการทรงตัวนะครับ สายตาของเรานะครับ แล้วก็ข้อต่อต่างๆของร่างกาย เมื่อเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมานะครับ ร่างกายจะพยายามปรับตัวให้สมดุลกับแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้น แต่เมื่อแผ่นดินหยุดไหวนะครับ ระบบประสาทบางทีมันยังปรับตัวไม่ทันนะครับ คล้ายๆกับเวลาที่เราลงจากเรือหลังจากเราโคลงเคลงมานานนะครับ บางทีเราก็จะรู้สึกว่าพื้นมันก็ยังโยกอยู่นั่นเองนะครับ อาการแบบนี้นะครับไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยนะครับ มักจะเป็นอยู่แค่ชั่วคราวไม่มีอันตรายอะไรนะครับ ส่วนใหญ่จะดีขึ้นได้เอง หรือบางคนอาจจะนานเป็นวันก็มีเหมือนกันนะครับ อาการที่2นะครับเราเรียกว่าโรค post traumatic stress disorder หรือ PTSD นะครับ ภาษาไทยก็คือแปลว่าอาการเครียดหลังเจอเหตุการณ์สะเทือนใจนะครับ บางคนผ่านเหตุการณ์รุนแรงมาแล้ว เช่นอุบัติเหตุ การถูกทำร้าย หรือภัยธรรมชาติ อย่างเช่นแผ่นดินไหวที่เพิ่งเกิดไปนะครับ แล้วบางทีใจมันไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ อาการที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆ ก็เช่น นอนไม่หลับนะครับ โดยเฉพาะฝันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ได้ยินเสียงอะไรคล้ายๆกับแผ่นดินไหวก็จะรู้สึกสะดุ้งง่ายนะครับ บางคนก็จะหลีกเลี่ยงไม่อยากพูดถึงเหตุการณ์นั้น บางคนมีอาการใจสั่นหายใจไม่ทัน รู้สึกเหมือนเหตุการณ์มันกำลังจะเกิดขึ้นซ้ำอีกนะครับ หรือบางคนไม่รู้สึกอะไรเลย คล้ายๆมันชาไปหมดเลยนะครับ โรค PTSD นะครับไม่ใช่แค่อาการของความขี้กลัวนะครับ แต่มันคือการที่สมองของเรายังไม่สามารถประมวลผลเหตุการณ์ร้ายแรงที่เพิ่งเจอมาได้นะครับ ลองนึกภาพว่าคุณเคยวิ่งหนีตาย แล้ววันนี้สมองของคุณก็ยังคิดว่าตัวเองกำลังหนีอยู่นั่นเองนะครับ มันก็เลยเหนื่อยนะครับ แล้วก็รู้สึกระแวงก็เลยไปฝันซ้ำๆนะครับ เพราะสมองของเราเนี่ยมันยังไม่รู้ครับว่าภัยอันตรายนั้นได้ผ่านไปแล้วนะครับ โรคที่3นะครับ phobia ครับ หลายๆคนที่เคยมีประสบการณ์ที่เลวร้ายที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ หรือสถานที่ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับ เวลาที่เราต้องกลับไปเจอหรือเผชิญหน้ากับสิ่งนั้นซ้ำๆอีกนะครับ ก็จะกระตุ้นให้เราเกิดความกลัวขึ้นมาครับ ความกลัวนั้นก็จะรุนแรงมากๆได้นะครับ โดยที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่ได้เคยกลัวสิ่งนี้มาก่อนนะครับ ถ้าเกี่ยวกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับที่หมอพบก็คือจะเคยเห็นว่าหลายๆคนนะครับที่ตอนนี้เริ่มกลัวการที่ต้องอยู่คอนโดสูงๆนะครับ บางคนกลัวจนอยากจะรีบขายคอนโดแล้วไปซื้อบ้านเลยก็มีนะครับ บางคนนะครับที่ทำงานอยู่บนชั้นสูงๆของตึกตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกกลัวจนไม่กล้าไปทำงานซะอย่างนั้นนะครับ แต่ก็คงต้องหาคำอธิบายกับหัวหน้าดีๆหน่อยนะครับ อาจจะบอกหัวหน้าว่าเราเป็น phobia นะครับ ถ้าหัวหน้าไม่เข้าใจก็ให้มาดูคลิปของ Joy of Minds ได้นะครับ